เอาเรามาพบอีกหนึ่งทีมงานครับ ทีมงานระนองครับ เดินทางด้วยระยะทาง หนึ่งพัน
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย กิโล
ครับ
นะครับ มาด้วยรถตู้ครับ เราไปพบกับทีมงานระนอง
โอ๊ตสายวนครับ
โอ๊ตสายวนครับ
สวัสดีครับ
คุณโอ๊ตมีผลงานอะไรบ้างครับ วันนี้
เมื่อวานขึ้นคู่สามนาทีที่หนึ่งครับ
ขึ้นคู่สามที่หนึ่งแล้ววันนี้ครับ
รายการแม่นคำชิงชิงที่หนึ่งเชยออกขันล้นดอกนะครับ
คือวันนี้นะครับ รายการแม่นคำสี่สิบคำเนี่ย รายการเนี้ยน้องโอ๊ตขันไปสามสิบเก้า
ใช่ครับ
แล้วก็ไปเชยที่หนึ่งก็คือเอาใกล้เคียงแปดหมายถึงว่าแต่ถ้าเกินแปดเนี่ย
แพ้
ถือว่าแพ้ล้นนะครับ
ล้นเชย
น้องโอ๊ตเชยไปล้น <coughs> สองนาทีขันไปเก้าคำ
ได้ที่สอง
ล้นไปนะครับ ก็เลยได้ที่สองก็ถือว่าที่หนึ่งร่วมนะครับ
ครับผม
ก็หลังจากที่ นี่ครับ
นี่ครับใช้กินข้าวนี้อยู่ครับ
ความสมบูรณ์สำหรับการเดินทางไก่ไม่เพลียนะ
ตัวเดียวครับเดี๋ยวลงอีกรายการครับ
เดี๋ยวลงอีกนะครับ เดี๋ยวลงอีกนะครับนะครับ
ห้าสิบเมตร
ครับก็ฝากด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ข้าวไก่ดีนะฮะ
ใช้ดีจริงๆครับ
ไก่ดีครับ ไม่ได้ทำให้คุณชนะเลิศเสมอไป แต่อยู่ที่การแต่งและความสมบูรณ์ของไก่ต้องมาเป็นหลักนะครับ
ใช่ครับ
คิดถึงความสมบูรณ์ของไก่ต้อง
ข้าวไก่ดี
อ่าโอเค ขอบคุณครับ